วันนี้นะผมบอกแล้วผมกับละพีนะ มาพร้อมกับของที่มันเป็นแบบอะไรที่แบบว่าตาลุกวาวเลยนะ กับคอนเทนต์นี่เลยครับ Synthesizer เริ่มต้น 2 ค่ายดัง
ไม่ต้องพูดว่ารัก
สวัสดีจ้าพบกันแล้วกับผมนะจ้าเจนจ้า
ผมละปีครับ
เอ้ยแล้วคุณทำหน้าเลยเยอะๆอะไรคุณจะเต้นอะไรเนี่ยวันเนี้ย
คนทำตามคุณไงครับอ่า
ตามพี่นะ วันนี้นะผมบอกแล้วผมกับละพีนะ มาพร้อมกับของที่มันเป็นแบบอะไรที่แบบว่าสำหรับคนเริ่มต้นนี้ถือว่า
อ่าใช่
ตาลุกแบบนี้เลยตาอย่างนี้เลยตาลุกวาวเลยนะกับคอนเทนต์นี่เลยครับ Synthesizer เริ่มต้น 2 ค่ายดัง
ทำไมต้องเป็นสองตัวนี้
ต้องพูดอย่างนี้ดีกว่าว่าอะ Synthesizer เนี่ยมันคืออะไรและไอ้สองค่ายที่ดังๆเนี่ยมันคือค่ายอะไรบ้าง
Synthesizer คือเป็นระบบเสียงเป็นเครื่องที่จำลองเสียงต่างๆขึ้นมา แต่ว่าไอ้สำหรับตอนสมัยนี้นะมันเป็นอย่างนี้ แต่สมัยก่อนคือ Synthesizer มันคือเสียงอนาล็อกที่ถูกเอามาแบบปรับแต่งใส่เอฟเฟกต์ค่าต่างๆ ให้มันเป็นเสียงเสียงหนึ่งในตัว Synthesizer ก็จะทำได้หลายเสียงทำได้หลายแบบ แล้วก็จะมีการ LFO มีเอฟเฟกต์นั่นเอฟเฟกต์นี่ แล้วก็คราวเนี้ย Synthesizer ข้อดีมันก็คือเมื่อก่อนเนี่ยการมี Synthesizer เครื่องหนึ่งเนี่ยเราสามารถสร้าง character เสียงของตัวเองได้ ใช่เป็นเสียงที่ไม่เคยมีในโลกเลย
เช่นเสียงเอเลี่ยนมั่งแหละ
ถูกต้องครับ
เสียงหาวอะไร
ก็จะ
ก็แล้วแต่จะทำ
ใช่ก็จะมาอย่างนี้
มันเป็นเรื่องของการ sample แหละพูดง่ายๆถูกไหม
sample ไหมไม่ได้ sample ครับเสียงมันเกิดมาจากตัวของเขาเองเลย
มันไม่ได้ sample นะ
ใช่คือมันจะเป็นเขาเรียกว่าใน Synthesizer เนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าเป็นซอสเสียงก่อนมันจะมีหลายแบบมันจะมีอยู่4แบบพอซอสเสียงยิงเข้าไปเราก็เลือกพอเลือกแบบนึงเราก็จะทำอะไรกับมันก็ได้
และทีนี้หน้าตามันเหมือนคีย์บอร์ดนะ
ใช่อันนี้มันยุคใหม่แล้ว
Synthesizer เนี่ย
ยุคใหม่แล้ว
หล่อนกเมื่อก่อนหน้าตาไม่ใช่อย่างนี้นะ
นะ เมื่อก่อนหน้าตาคือโอ้โหหน้าตาจะแตกต่างกันมากเลยครับจะมีทั้งใหญ่ทั้งเล็กทั้งแบบโอ้โหบางตัวยาวขนาดนี้บางตัวสั้นแค่นี้บางตัวเล็กนิดเดียวแบบบางตัวแบบหงายขึ้นมา
แบบวินเทจด้วยนะสมัยโบราณนะ
ใช่ใช่มันจะเป็นอย่างนี้
อ๋อเขาพัฒนาแต่ลงตัวอยู่ที่เป็นรูปร่างหน้าตาเหมือนคีย์บอร์ด
ใช่ครับจนใช่จนตอนนี้ก็ขยับมาหากันจากเปียโนไฟฟ้า
นะตอนนี้
Synthesizer ขยับปื๊ดจนมาเป็น คีย์บอร์ด Synthesizer
แล้ววันนี้ละพีเอาอะไรมาคู่กับอะไรวันนี้สองแบรนด์ดังที่ว่านี้
Korg Kross 2ครับกับ Roland XPS 10
พูดก่อนเลยนะ Korg Kross 2 กับ Roland XPS 10 เป็น 2 ตัวในตำนานก็ว่าได้เพราะมันนานอยู่สักพักมาแล้วออกมาสักพักแล้ว นานแล้วด้วยหลายปีแล้วแล้วก็เป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะแบบขายดี มีแต่คนถามเพราะว่ามันเป็นตัวเริ่มต้น แล้วก็เป็นตัวใช้งานได้จริง
แต่จริงๆอ่ะไอ้เรื่องความนิยมอ่ะผมก็เพิ่งมาตกผลึกได้ว่ารุ่นไหนได้รับความนิยมหรือขายดีอ่ะเราต้องดูที่ตลาดมือสอง
อ๋อ ว่าเก่าแล้วยังซื้อกันไหมเก่าแล้วยังซื้อกันไหม
สองตัวนี้มันคือตัวที่อยู่ในตลาดตลอดเวลาเลย
โอ้โหนี่แต่ว่านี่มีมือหนึ่งให้ซื้อนะครับจะบอกให้นะ
ใช่แต่ว่าจะซื้อมือหนึ่งอะหมายถึงว่าเราซื้อมือหนึ่งได้แต่เราดูตลาดไงว่าอะไรที่ยังได้รับความนิยมอยู่อะไรอย่างเงี้ย
เอาแล้วพี่มาเริ่มกับความโดดเด่นของ Korg Kross 2ก่อนดีกว่าเป็นยังไง
อุ้ย Korg Kross 2เนี่ยมันก็คือความโดดเด่นของเขาเนี่ยก็คือเป็น workstation ในราคาที่เริ่มต้น
Workstation มันคืออีหยัง
คีย์บอร์ด workstation มันคือคีย์บอร์ดที่ทำได้ทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็นการทำเพลงในนั้นผสมเสียง
interface ตัวเองได้
ใช่
อะไรได้
ใช่เออนั้นเขาจะเรียกว่า workstation workstation คือการทำงานแบบนอกสถานที่อะไรเงี้ย workstation ก็ตัวนี้ค่อนข้างจะครบ
ครับ
แล้วเป็นตัวที่ราคาเขาเรียกว่าราคาถูกที่สุดที่เป็น workstation เลย
ทีนี้แล้วกับ XPS 10 มา
XPS 10เนี่ยจะแตกต่างกัน จะไม่ใช่ workstation จะเป็นเขาเรียกว่า performance ready ก็คือเป็นแบบว่าคือหมายถึงว่าถ้าเกิดเราจะไปเล่นเครื่องไหวเนี่ยเครื่องนี้จะไปวางปุ๊บเปิดกดเปิดปุ๊บเล่นได้เลย
ยังไง เหมือนว่าฟังก์ชันมันง่ายหน่อยมันสามารถจะแบบว่าตั้งปุ๊บเล่นได้เลยง่ายนะไม่ต้อง set up อะไรเยอะอ๋อเหรอ
ใช่แต่ว่ามันเป็นราคาเริ่มต้นเหมือนกันทั้งสองค่ายแต่ว่าความแตกต่างมันค่อนข้างจะแตกต่างกันเลยครับอันนี้เราก็เนี่ยวันนี้ก็จะมาดูว่าจะเลือกอะไรดี
เอาง่ายๆเลยก็คือ Korg Kross นี่คือเป็นเหมาะกับการทำงานเหมาะกับการไปขนย้ายพกพาไปได้ทุกที่ทำงานได้ทุกที่
แล้วทำเพลงได้ทำอะไรก็ได้ทำ sequence กับตัวเองได้
จบ เสร็จจบในตัวเดียวไม่ต้องไปหาข้ออะไรอย่างอื่นเยอะแยะจบที่ตัวมันได้
ใช่ใช่ถูกต้องครับ
นะ แต่ถ้าเกิดเป็น performance ready ก็คือหมายความว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นการใช้งานที่ง่ายที่จะไปเรื่องของการพกพาการออกแบบของการพกพาเพราะว่า synthesizer ที่เป็น แบบเนี้ยเขาเน้นออกงานกันทำงานนอกสถานที่ไม่ว่าจะเป็น workstation หรือเป็นอะไรนะอะไร ready นะเมื่อกี้นะ
ประมาณนี้ก็
performance ready
มาเป็นคีย์บอร์ดที่เอาไว้เล่นสดนั่นแหละเออ
แม่ผมอยากพูดภาษาอังกฤษมากทำไม
มาโอเคได้
อ่ะผมมีความภาษาอังกฤษมาผมก็อยากจะพูดเยอะๆผมผิดตรงไหนที่ยังไงเรื่องของการพกพาของ2ตัวนี้
จะบอกว่าการออกแบบและการพกพาค่อนข้างของตัวนี้ค่อนข้างจะคล้ายๆกันครับไปในทางเดียวกันแต่ว่าคือ ตัวเขาจะมีความที่ยังบอกว่าเป็น workstation เนาะปุ่มเขาจะมีเยอะคนจะมีความยุ่งยากหน่อยแต่ว่าคือสีเขาเนี่ยก็จะมีหลายสีในการออกแบบแล้วน้ำหนักเขาก็เบาตัวเขา Kross อยู่แค่ 3.8 โล
อ๋อขอ
คือตัว 61 นะคือตัวนี้นะที่อยู่ด้านหลังเรานะครับแล้วก็หน้าตาของเขาก็คือ friendly มากๆแล้วก็ทุกอย่างก็คือเข้าใจง่ายแต่ก็แอบ เข้าใจยากหน่อย
ด้วยฟังก์ชันที่มันสามารถที่จะแบบว่าเป็นได้ทุกสิ่งทุกอย่างในตัวมันเองจบในตัวมันเองเพราะฉะนั้นมันก็จะมีอะไรที่มันมีซับซ้อนเล็กน้อย
แต่ง่ายในบางอย่างแต่ก็ยากในบางอย่างเหมือนกัน
แต่เข้าใจได้ไม่ได้ยากเกินไปหรอกเชื่อสิ
แต่กับการ Roland เนี่ยครับ Roland จะมีความโอ้โหง่ายเลยง่ายสุดเลยตั้งแต่ผมเล่นคีย์บอร์ดมานะตัวเนี้ยคือง่ายสุดละตั้งแต่ใช่ตั้งแต่ผมมีคีย์บอร์ดมาคือผมเคยมีทั้งคู่แล้วผมใช้ทั้งคู่ด้วยใช้เล่นจริงๆทั้งคู่ด้วย ตัว XPS-10 คือเป็นตัวที่ง่ายที่สุดตั้งแต่เคยใช้มาก็คือมันไม่มีอะไรเลยอะคือเกิดมาเปิดมาปุ๊บกดเสียงปั๊บเราจะผสมแล้วกดปุ่มเดียวกดเลือกเสียงคือง่ายมากแล้วก็สไลด์เอาว่าจะเอาเสียงไหนเยอะกว่าน้อยกว่า
คือมันดูปรับง่ายเพราะมันมีปุ่มที่ค่อนข้างน้อยกว่ามี fader ที่คอยปุ๊บดันขึ้นดันลงอะไรที่มัน
ใช่น้ำหนักก็อยู่ประมาณ4โล แต่สีเขาจะมีอยู่2สีนะ
เอาหนักหน่อยนะหนักกว่านะ
หนักกว่านิดเดียวแต่ว่าสีก็จะมี2สีคือสีดำกับสีแดงพวกอะไรพวกนั้นใช่แต่ว่าตัว
หนักกว่าเล่มหนึ่งนะ
Korg Kross 2เนี่ยสีจะเยอะเยอะกว่ามากเลยแล้วก็จะเป็นอะไรที่แล้วแต่ใครชอบแบบไหน
ถัดมาข้อที่3กันบ้างและไอ้หน้าตาหรือการพกพานะการพกพาง่ายเหมือนกันแล้วนะลิ่มเนี่ยมันคือจุดขายของเปียโนคีย์บอร์ด synthesizer เลยนะมันเป็นเรื่องของการแบบว่าน้ำหนักพวกของแบบว่า dynamic เนี่ยมันเป็นยังไงเอ้า
เรื่องของคีย์เนี่ยก็ต้องบอกตรงว่าไอ้2ตัวนี้เนี่ยมันต่างกันเลยนะใช่มันเป็น synth เหมือนกันแต่มันต่างกัน
เฮ้ยอยากรู้เลยเอาข้อ2ก่อน
เพราะข้อ2ความต่างคือคีย์ก็จะมีความลึกกว่านะเวลากดลงไปเนี่ยมันจะไม่ได้
จมบู๊บลงไปอย่างเงี้ยเหรอ
จะมีความลึกกว่าตัว XPS-10 แต่ลึกเนี่ยมันก็จะมีข้อดีข้อเสียในบางอย่างก็คือบางทีเราอยากเล่นโน้ตเร็วๆหรืออยากจะทำอะไรเร็วบางทีมันจะไม่ได้เด้งกลับมาแบบทันทีเวลาเล่นเร็วๆมันจะมีนิดนึง
ไอ้ผมเข้าใจได้บางทีมันแบบกับว่าไอ้ปุ่มที่เรากดลงไปเนี่ยมันลึกหน่อยก่อนมันจะโดนติ้งเพราะแล้วถ้าเกิดเราเล่นเร็วเนี่ยเล่นเร็วมันต้องการสัมผัสที่มันแบบปริ้ง
ใช่
เร็วๆหน่อย
แต่ถามว่าถ้าเราปรับตัวได้มันก็จะทำได้เหมือนกัน
อยู่ที่ความชินอะ
ใช่แต่คราวเนี้ยข้อดีของมันคือมันจะดีในกับพวกเสียงแบบเสียง pad เสียง string ที่มันจะต้องใช้ความ emotion เยอะๆและอย่างหนึ่งที่อยากจะพูดนอกจากเรื่องคีย์ก็คือเรื่องของpitch bend pitch bend ตัวเนี้ยก็คือมันจะมี2แบบนะเพราะมันมี2แบบเนี้ยมันค่อนข้างจะแยกการทำงานกันชัดเจนมันค่อนข้างจะชัดเจนในพวกเสียงที่มันเป็นเสียง pad ไงแต่มันเป็นเล่นเสียง synth จริงๆ
ที่เป็นล้อๆอย่างเงี้ยนะ
ใช่แต่พอเป็นเสียง synth จริงๆอาจจะต้องปรับตัว อันนี้มาที่ XPS-10 XPS-10 คีย์ของเขาจะมีความหนึบมาก คือกดปั๊บติดปั๊บเลย มันจะมีข้อดีคือเวลาเล่นเสียง synth เวลาเล่นเสียงเร็วๆ มันจะตอบสนองเร็วมากๆ แล้วบวกกับ pitch bend เขาเป็นแบบจอยมีซ้ายขวาแล้วก็ขึ้นดันขึ้นเป็น modulation
อย่างเงี้ยเหรอ
เวลาเล่นเสียง synth เนี่ย เวลาเราจะ pitch bend ไปข้างหน้า pitch bend ไปข้างหลัง เวลาเราปล่อยมันจะเด้งกลับทันทีเลย มันมีความเร็ว แล้วก็เวลาเราเล่นเร็วๆไอตัว XPS-10 ก็จะตอบสนองเร็ว
ไอ้นี่มีผลนะเพราะถ้ามันเด้งกลับช้านี่เสียงมันเพี้ยนนะ
ใช่ใช่ครับก็นิดนึงแต่ก็ ข้อได้เปรียบของ Kross ก็คือเขาจะมีตัวอีกตัวหนึ่งก็คือสมมติว่าใครอยากเริ่มต้นนะแล้วก็อยากได้คีย์แบบเปียโนอ่ะตัว Korg Kross 2มีตัว 88 คีย์ตัวนึง
อ๋อเล่มยาวอย่างงี้
ใช่และคีย์ก็ดีด้วยนะครับแล้วก็แต่ว่าตัว XPS-10 ไม่มีเลยมีแค่ตัวนี้ตัวเดียวมีแค่61ตัวเดียว ประมาณนี้ครับ
ก็ถือว่ามีข้อดีข้อเสียที่ทดแทนกันไม่ได้ด้วยนะมันกินกันไม่ลงนะเพราะว่าไอ้ตัวหนึ่งอาจจะเป็น Korg Kross ก็จะลึกหน่อยได้ความ synthesizer ที่แท้จริงหน่อยที่แบบลึกได้ sound ambient ได้อะไรแต่พอเวลาเล่นเปียโนเล่นนู่นเล่นนี่มันอาจจะแบบไม่ค่อยตอบสนองแต่ถ้าแบบต้องปรับตัวนิดนึงถูกไหม
มันจะต่างกันเรื่องของ synth นี่เรื่องของอื่นอาจจะใกล้ๆกัน
ใกล้ๆกันนะ
แต่เรื่องของ synth ที่เป็น synth lead อะชัดเจนเลยว่า Roland คีย์ของ Roland อาจจะเหนียวกว่า
มาเรื่องต่อไปมั่งเรื่องของฟีเจอร์การทำงานหน้าตาฟังก์ชันอะไรยังไงมันใช้ยากหรือเปล่ามันต่างกันยังไง
เรื่องของฟีเจอร์เนี่ยโอ้อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกเลยต่างกันชัดเจน มากๆ Korg Kross เนี่ยมันทั้งมี 4 โหมดที่เหมือนรุ่นใหญ่ ก็คือ 4 โหมดรุ่นใหญ่ก็คืออย่างเช่นพวก Korg Krome หรือว่า Kronos ที่เป็นรุ่นสูงเลยอ่ะ
อ๋อมีฟังก์ชันนี้มาให้
เขาจะมีสิ่ง ใช่เขาจะมีอันแรกคือโปรแกรมมี combination แล้วก็มี sequencer แล้วก็มี global ซึ่ง 4 อันนี้จะทำงานต่างกัน อย่างพวกจะอย่างเงี้ยโปรแกรมโปรแกรมก็คือการเลือก 1 เสียง แล้วก็ปรับค่าต่างๆ combination คือการผสมเสียงที่เอาเสียงมาผสมได้ประมาณ 8 เสียง 16 เสียงก็ทำได้เลย แล้วก็เป็นเรื่องของ sequencer sequencer การอัดเสียงได้ คือหมายถึงว่าเราเล่นแบบ MIDI เข้าไปบางทีเราอยากจะแบบทำ intro ง่ายๆ แล้วก็อัดกลองลงไปในคีย์บอร์ดได้เลยแล้วก็มี global ที่จะคอยปรับค่าต่างๆของทั้งหมดใน scene นั้นใน section นั้นที่เราเลือก อันนี้คือข้อดีของเขาจะมีระบบที่คล้ายกับรุ่นใหญ่
แล้ว XPS 10 ล่ะ
XPS 10เนี่ยฟีเจอร์ของเขาก็จะไม่ค่อยมีอะไรมากมายเขาเปิดมาปั๊บเนี่ยก็มีปุ่ม pad ปุ่มนั่นนี่ซึ่งไอตัว Korg Kross ก็มีเหมือนกัน แล้วก็วิธีของเขาก็คือทำอะไรมันง่ายอะฟีเจอร์ของเขาเนี่ยจะไม่ค่อยมีอะไรที่ซับซ้อนแต่จะเน้นความง่ายเปิดเสียงเปียโนเสียง string
ตอนที่ฟังมาตอนนี้นะคือไม่ว่ามันจะอย่างหมูตัวที่เป็น XPS 10 อะแม้ว่ามันจะไม่ได้มีฟังก์ชันเหมือนรุ่นใหญ่ของใครต่อใครหรืออะไรอะแต่บางคนอะเขาเล่นเน้นง่ายเพราะถ้ามันง่ายเขาจะโฟกัสกับดนตรีได้เยอะเขาจะไม่ต้องมานั่งปวดหัวกับเรื่องของฟังก์ชันหรืออะไรที่มันมากมายแต่สำหรับบางคนอาจจะชอบฟังก์ชันในตัวของตัว Korg Kross ที่หาไม่ได้จากตัว XPS 10 เพราะฉะนั้นผมว่าจริงๆมันอยู่ที่คนเลือกนะเพราะจริงๆแล้วอะในฟังก์ชันพื้นฐานที่มันจำเป็นจริงๆอะผมว่ามันเหมือนกันนะสองตัวเนี้ย
ใช่ใช่ใช่
พื้นฐานเลยอะที่ต้องใช้แบบเหมือนกันอะ
พื้นฐานก็เหมือนกันทุกตัวแต่ว่ามันจะมีเรื่องของน้ำหนักเรื่องของหน้าตาหรือเรื่องของ
หน่อย
ใช่เรื่องที่สำคัญเลยครับสองรุ่นนี้ที่แนะนำเพราะว่ามัน sampling ง่ายใช่มันเป็นรุ่นเริ่มต้นที่ sampling ได้
แซมนี่คืออะไรแซมนี่คือว่าเอาเสียงข้างนอกมาใส่เสียงนกเสียงหมาเสียงไก่เสียงกาเสียงเคาะกระบองแตงได้หมด
ที่เด็ดดวงเลยก็คือทำไมต้องมีการ sample ทำไมคีย์บอร์ดคนเลือกซื้อเนี่ยต้องมีการ sample เพราะว่าจะมีการ sample เครื่องดนตรีอีสานเข้าไปเครื่องดนตรีภาคเหนือเครื่องดนตรีเป็นภาคนั้นภาคนี้เครื่องดนตรีใส่ซอเข้าไปซึ่งในโรงงานเขาไม่ได้ให้มีละเสียงซอเสียงขลุ่ยเนี่ยมันไม่มีแล้วก็คือ2ตัวนี้สามารถ
เราจะมีเป็นของเรา
sample ลงไปได้
นี่แหละเอาง่ายเหมือนกันคล้ายๆกัน
ทั้งสองตัวนี้ ทั้งสองรุ่นนี้ sampling ได้เหมือนกัน
ต่อไปเรื่องเอฟเฟกต์มั้งเอฟเฟกต์มันยังไงแล้วพี่มันดีมันต่างอะไรกว่ากันยังไง
โอเคครับเอฟเฟกต์แล้วเนี่ยอาจจะแบบต้องยกเรื่องนี้มาเพราะว่าตัวนี้ก็คือตัวKorg Kross ค่อนข้างจะได้เปรียบมากเพราะอย่างที่บอกว่าพอ
คุณอย่ามาโกงอย่ามาแบบว่าอะไร
ไม่ได้โกงเพราะว่าเขามีเอฟเฟกต์ที่ใส่ได้เยอะด้วยเขามีโหมดอยู่4โหมดไงที่ผมบอกไปพอโหมดอะไรพวกนี้มันก็จะสามารถยัดเอฟเฟกต์เข้าไปได้ยัดเอฟเฟกต์ต่างๆเข้าไปได้แต่มันจะค่อนข้างจะต้องไม่ได้ง่ายก็คือต้องเข้าไปข้างในแล้วก็
set up หน่อย
set up ต้องใช้เวลา
ก็ติดโกงแต่ว่าก็ต้องยากนิดนึงต้องทำหน่อย
เอฟเฟกต์มีอะไรที่แบบว่าครบครันเลยแต่คราวนี้ครับตัว Roland XPS10 ก็มีเอฟเฟกต์เหมือนกันแต่ว่าเอฟเฟกต์เขาจะไม่ได้เยอะเท่าแต่ข้อดีของเขาก็คือมันสามารถสไลด์ขึ้นได้เลย
โอ้ดีง่าย
สมมติเล่นเปียโนอยู่อยากได้ reverb ขึ้นมันจะมีเนี่ยมันจะมีตัวสไลด์ที่เป็น reverb สมมติเล่นเปียโนอยู่กดสไลด์ขึ้นมา reverb ดังขึ้นเลยอยากได้สไลด์เพิ่มปุ๊บกดสไลด์ขึ้นไปเลยแค่นั้นเรามันก็เพิ่มแล้ว
ดีว่ะ อ๋อนี่มันเลื่อนๆอย่างนี้ได้นะง่ายเนี่ยไอ้นี่ตัวนี้มันเป็นตัวเฟดได้ด้วยคุณลั่นดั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 นเฟด
ใช่ครับแล้วก็พวก ADSR ADSR เดี๋ยวงง ADSR ก็คือพวกแบบเป็น envelope ที่แบบว่า
อ้าว
ปรับค่าต่างๆ
ADSR กูยังไม่รอดแต่เดี๋ยวมารออีกแล้ว
เป็นการปรับค่าต่างๆปรับเสียงสมมติว่าเสียงมันพุ่งมาอย่างนี้วอเราอยากจะแก้ไขให้มันช้ากว่านี้ปรับ attack ขึ้นมันเป็นงอ มันทำได้ง่ายเลยเพราะมันมีสไลด์เหมือนเดิมตัว ADSR อยู่ตรงนี้เลย ใช่ครับแต่ว่าตัว Korg มันต้องเข้าไปลึกเอฟเฟกต์ที่มันจะต้องปรับแล้วมันมีคล้ายๆกันแต่ว่าการใช้งานมันจะต่างกัน
ผมเริ่มเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของอะไรอะไร ready แล้ว performance ready มันพร้อมตรงนี้นี่เองมันง่ายไปซะหมดมันเล่นมันง่ายไปซะหมดแต่ก็แบบคือเอาจริงๆนะตอนนี้ก็ยังเลือกยากนะ
มันต้องแล้วแต่คนแหละมันแล้วแต่คนจะชอบแบบไหน
เลือกยากอยู่ยังเลือกยากอยู่ไปที่การเชื่อมต่อกันบ้างดีกว่าดูดิว่ามันทำให้พี่เนี่ยเลือกง่ายขึ้นไหม
โอ้ยการเชื่อมต่อนี่ก็คือ Korg แอบได้เปรียบเยอะเลยครับก็คือไอตัว Korg Kross เนี่ยมันจะมีแอปในคอมพิวเตอร์โหลดแอปปุ๊บเสียบเข้าคอมปุ๊บเสียบเป็น interface เป็นนั่นเป็นนี่ได้สามารถอัดเสียงเข้าไปได้เลยข้อดีของเขาแล้วก็เป็นมี MIDI ด้วยมีรู MIDI ด้วยที่สามารถต่อเครื่องอื่นได้เอาเกินเป็นริมได้อันนี้ข้อนี้มันก็จะดีกว่าแต่ว่าตัว XPS 10 อ่ะ
ทำไม
ไม่มีเลย
อ๋อเหรอ
มีแค่เป็น USB เป็นรู Type A เสียบเข้าไปก็เป็นได้แค่ MIDI อย่างเดียว
อ๋อ
อ๋อ
ก็อาจจะต้องพึ่ง interface บ้างอะไรบ้างคนอื่นด้วย
ซึ่งมันการเชื่อมต่อมันค่อนข้างจะไม่ค่อยได้เยอะเท่าไหร่
พอมาเรื่องการเชื่อมต่อนี่รู้สึกยากนะรู้สึกเลือกยากแหละ
รูเขาก็น้อยอย่างเช่นการเชื่อมต่ออย่างเช่นตัว XPS 10 อะครับเวลาเราเหยียบเราใช้ pedal อะพี่เหยียบอะเราใช้ได้แค่ pedal อันเดียวเหยียบเสียงค้างแค่นั้นแต่ของ Korg Kross ได้3อย่างแต่มันมีข้อได้เปรียบก็คือเราไม่ต้องคิดอะไรไงก็คือเอาไปเล่นไง การเชื่อมต่อมันก็จะเป็นประมาณนี้แล้วก็มีอัน
พี่ว่ามันกินกันยากว่ะแล้วพี่
มัน ก็คนละแบบอะมันค่อนข้างจะคนละแบบค่อนข้างจะต่างเลยครับถึงเอามาเทียบกัน
ถ้าเอาอย่างนี้นะถ้าเทียบกันไม่ได้ใช่ไหม
อืม
เรื่องสุดท้ายที่เราต้องคุยกันเรื่องเสียงนี่แหละตัวที่เดี๋ยวจะตัดสินเลยว่าอะไรมันดีกว่ากันเอาเรื่องเสียงยังไงมันยังไงแล้วมันต่างกันยังไง
โอ้เรื่องเสียงมันก็จะมีความ Roland แล้วจะมีเสียงมาให้ 1,500 เสียง
โอ้ยเล่น5 ปีเล่น5 ปีถึงจะครบนะเล่นวันละเสียงอะ
เฮ้ยวันเดียวก็ได้ก็หมุนหมุนเอา
เอามันจะเวอร์ได้ไงล่ะ เอา6,500นะ
ใช่ครับก็คือ
แล้วไงต่อ
1,500 เสียงเนี้ยก็จะมีเสียงพวกรุ่นดังๆพวกJuno พวกอะไรพวกเนี้ยที่เป็น Juno DI พวกอะไรพวกนี้พวกการรุ่นเก่าๆ XV 5080 ที่เอาเสียงมาใส่เสียงรุ่นดังๆเอามาใส่ในนี้ก็ดีของเขาก็คือจะเป็นการแบบไม่ได้มีฟังก์ชันเยอะแต่เสียงเขามีมาให้รุ่นดังๆมาให้เพียบ
แต่ความ Roland อะทุกคนความ Roland เนี่ยชิปเสียงของความ Roland เนี่ยมันเป็นอะไรที่มันแบบเถียงยาก
ใช่ใช่เสียงมันดี
เถียงยากยอมรับโดยตรงเลยว่า Roland ทำชิปเสียงไม่ว่าจะเป็นเครื่องดนตรีอะไรดีหมดที่มาดู Korg กันบ้าง
เขานะมีเป็นเขาเรียกว่า ADSI
อันนั้นเอาอีกแล้วสา กีแล้ว
Sound Engine ADSI A ก็คือเป็น ADSI Sound Engine นะครับพี่เขาจะจำลองเสียงต่างๆขึ้นมา
เขาเรียกว่าเป็นตัวย่อ
เสียงของเขาเนี่ยมีให้เลือกเป็น1มีเกิน 1,000 เสียงแล้วก็สามารถใส่เสียงเพิ่มได้ด้วย
เนี่ยเห็นป่ะพอสู้ไม่ได้ก็เกิน 1,000 นี่คุณยังกล้าบอกเลย 1,500
ก็ประมาณ 1,000 เสียงขึ้นไปเพราะว่าเขาสามารถใส่เสียงเพิ่มได้แต่ Roland เนี่ยก็คือใส่เสียงเพิ่มได้คือเป็นการ sample ไม่ใช่เป็นการโหลดมาจากแพ็คอะไรอย่างนี้
เอาง่ายๆเลย XPS 10 นี่คือ sample เพิ่มได้แต่เพิ่มใส่เพิ่มไม่ได้
ใช่ครับ
แต่ถ้าเกิดเป็นไอ้ Korg Kross 2นี้เสียงน้อยแต่ใส่เพิ่มได้
ใช่
sample ได้
Polyphony Roland เนี่ยให้มา 128 Polyphony เสียงก็จะมีความเวลาเล่นไปเยอะเสียงจะตัดมีความช้ากว่าเพราะว่ามีความช้ากว่าตัว Korg Kross 2เพราะ Korg Kross 2เนี่ยให้มาใกล้กันก็คือ120 Polyphony ห่างกัน8 Polyphony แม่ห่างกันนิดนึงแต่ว่าเอาจริงไม่รู้สึกนะ
ทำมาแบบนี้ก็พูดยากก็เลือกยากหมดยังหมดยัง หมดแล้วนะ แล้วพี่ไม่ได้ว่ะพี่ว่าไม่ได้ว่ะพี่ก็รู้สึกว่าแบบพอไอ้นี่ไอ้เรื่องนี้ดีไอ้นี่ไม่ดีไอ้นั่นจะดีไอ้นี่จะไม่ดีอีกแล้วนี่เรื่องงงแล้วนะเนี่ย
นี่ไงมันถึงเป็นแบบการเปรียบเทียบปกติเราจะเปรียบเทียบเรื่องที่มันใกล้กันมากๆใช่ไหมอันนี้คือให้มันต่างกันเลย
ลองดูไหม
เออ
ต้องฟังเสียงแล้ว
ต้องฟังเสียง
คุยกับมันเยอะขอฟังเสียงหน่อยว่าไม่งั้นพี่เลือกไม่ได้แต่พี่งงปวดหัวแล้วเนี่ย
โอเคเดี๋ยวผมเล่นให้ดูสักห้าเสียงเลยจัดไปครับ
ไม่ต้องพูดว่ารัก ไม่ต้องพูดว่ารัก
พี่ก็หวังนะ ว่าการที่พี่จะไปฟังเสียงเนี่ยมันทำให้พี่ตัดสินใจง่ายขึ้น ยากกว่าเดิม ยากกว่าเดิมเสียงมันดีมันก็หมดอะแล้วพี่นะ เลือกไม่ได้ ขอคะแนนทีละข้อเลยดีกว่าเอาเรื่องความโดดเด่นก่อนระหว่าง Korg Kross กับ Roland อันไหนยังไงให้กี่ดาวเต็ม10
ถ้าในราคานี้นะ ถ้าเป็น Korg Kross เนี่ยต้องพูดในถ้าพูดในพศนี้นะ ไม่ใช่ตอนเริ่มนะ ถ้าตอนเริ่มผมก็จะให้เต็ม10แต่ถ้าพูดในพศนี้ผมก็จะให้ Korg Kross อยู่ที่ประมาณ8
อ๋อ Korg Kross 8นะครับผมแล้ว Roland XPS 10อ่ะ
Roland เนี่ยผมจะให้อยู่ประมาณ7
อ๋อเหรอ
คืออันนี้ทำไมผมถึงให้ 7 กับ 8 ไอ้ Korg Kross เนี่ยให้ 8 เพราะว่าฟังก์ชันมีเยอะ แต่ว่าไอ้ความโดดเด่นมันมีเยอะ มีทำนู่นทำนี่ได้ แต่ว่ามันก็มีความ ยากในง่ายไงมันก็เลยถูกตัด2ข้อ
ผมว่านะในเรื่องของความโดดเด่นเนี่ยผมก็มองถึงเรื่องรูปลักษณ์หน้าตาด้วยเพราะว่าด้วยความที่ XPS 10 เนี่ยหน้าตามันดูมึนๆมันดูง่ายๆมันดูเป็นแบบง่ายอะแต่พอเป็น Korg Kross เสร็จปุ๊บมันดูโปรมันดูแบบว่าโอ้โหมีปุ่มมีไฟมีอะไรนะ
แล้วเป็นไอ Roland เนี่ยผมจะให้7เพราะว่าในความมินิมอลมีความง่ายและมีความถึง เนี่ยคือให้7
เอ้าทีนี้การพกพา
การพกพาก็ผมให้อยู่ที่ถ้าเป็น Korg Kross นะผมให้10
อย่างนั้นเชียว
ก็
เอียง
ดูไม่ได้เอียงก็คือเครื่องเขาทำได้เยอะขนาดนี้แต่น้ำหนักแค่ 3.8 แล้วก็ Roland ผมให้ 9.5 ไงจริงๆเพราะว่าไอ้ตัวเริ่มต้นมันจะมีข้อเด่นเรื่อง
คือด้วยความที่ว่า Roland เนี่ยมัน4 กิโลกว่าๆใช่ไหม
4 โลเลย4โลห่างนี้2ขีด
ห่างกัน2 ขีด
ใช่
แต่2 ขีดก็ถือว่ามีผลนะ
เราลองถือสัก10นาทีพอรู้เรื่อง
รู้เรื่องแล้วใครก็จะไปเล่นคือ10 นาทีจะบ้า
ก็คือจริงๆอ่ะจะให้10ทั้งคู่แหละแต่ว่าด้วยมันห่างกันประมาณนี้ก็นิดนึงแล้วกัน
มันก็มี
ใช่นิดนึง
นิดนึงแหละ เอ้าทีนี้มาเรื่องของคีย์กันบ้าง
เรื่องของคีย์ผมก็ต้องให้ Roland เหนือกว่าคีย์ของ Roland ผมให้ประมาณ8ไว้ประมาณ8 ก็คือคีย์เขามีความเหนียวมีความแน่นมีความแบบเล่น
ประมาณ 8นะ
synth ดีเลยแต่ Korg Kross เนี่ยผมให้ประมาณต้องเริ่มตรงว่าผมให้ประมาณ7แล้วกัน
เพราะว่า
7 ถึง 7.5
ก็ยังไง
เพราะว่าเวลาเล่นเสียง synth มันไม่ได้ทันใจขนาดนั้นนี่มันเป็นเรื่องของเหตุผลเดียวเลยแต่ที่เหลือมันเป็นใกล้ๆกันหมด
เรื่องต่อไปมากเรื่องของฟีเจอร์
เรื่องของฟีเจอร์ก็ต้องตัวนี้ก็เอาไปเลยเอาไป9แล้วกันที่ต้องหักคะแนนหนึ่งเพราะว่ามีความยากในง่าย
มีความยากใช้ยากหน่อย
แต่คราวนี้ Roland ผมให้ประมาณสัก7
ทำไมคุณให้น้อยขนาดนั้นล่ะ
ฟีเจอร์เขาไม่ได้มีครับแต่เขาใช้ได้จริงไง
ความฟีเจอร์ไม่เยอะ
ใช่แต่ว่าเรานับแค่ฟีเจอร์นะไม่เรานับแค่นั้นนับฟีเจอร์อะฟีเจอร์แน่นอนแพ้แน่นอน
ดูทางฟีเจอร์
ใช่
Roland น่าเป็นห่วงนะ
ไปเดี๋ยวมันมีเรื่องอื่น
เอฟเฟกต์ล่ะ
เอฟเฟกต์ก็เอฟเฟกต์ในการปรับแต่งต่างๆแล้วก็ Korg Kross เนี่ยผมให้7มีเยอะมีมาให้แต่ว่าไม่ได้เข้าถึงง่ายไงผมว่าไม่ได้สุด
ถูก
Roland ผมก็ให้7เหมือนกัน
ต้อง อ้าวบ้าเลย Roland ผมมันจะชนะเมื่อไหร่วะเนี่ยเอายังไงมันเป็นยังไง
ไม่ใช่พื้นที่ให้7เนี่ยเพราะว่ามีน้อยกับใช้ได้จริงมันก็จะมีเยอะกับใช้ยากกับมีน้อยใช้ได้จริงก็จะมาเท่ากัน
อ๋อมันก็เลยจะกลายเป็นว่ามันก็จะเสมอกัน
ใช่ครับก็อยู่ที่คนชอบถ้าใครบางคนอาจจะเทคะแนนไปทางฝั่ง Korg เพราะว่าเขามีเยอะตามใจแต่บางคนเขาชอบ Roland มากกว่าเขาจะไปทาง Roland เพราะว่าอุ้ยแค่ดึงขึ้นดึงลงนี่ได้อะ
มาทีนี้เรื่องของการเชื่อมต่อมัน
อุ้ยการเชื่อมต่อว่าต้องบอกตรงว่าตัวนี้เอาไปเลยครับ
อย่าคิดนาน
ถ้า 10เต็ม10ก็เอาไป10เต็ม10เลย
อุ้ยโอ้โหคอ
ใช่เพราะราคานี้แล้วก็สิ่งที่เขาเชื่อมต่อได้แล้วเขามีแอปเนี่ยประเด็นมาคือเขาก็
ก็สู้ได้ตรงนี้
อันนั้นก็อาจจะไม่ได้แต่การเชื่อมต่อของเขาก็คือมันก็ใช้ได้จริงๆเอาไปสัก7แล้วกันมันก็ไม่ได้เชื่อมต่อมันน้อยกว่าจริงๆเพราะมันมีเรื่องของ Pedal ด้วยที่มันได้แค่1
ทีนี้ข้อสุดท้ายดูซิว่า Roland จะรอดไหมเสียง
Korg Kross เนี่ย ผมให้ไปประมาณสัก8แล้วกัน
Korg Kross 8แล้ว Roland จะเท่าไหร่
Roland 9
คุณอย่ามาแบบว่าเอ้ยเดี๋ยวคุณมาเฉลี่ยคะแนนไม่เอานะละพี
ไม่ใช่จริงๆเพราะว่าในบางเสียงใน มันจะดีกว่ากันในสมมติเสียงนี้เดี๋ยวอันนี้ดีกว่าอันนี้ดีกว่าอันนี้ดีกว่าไปเรื่อยๆครับแต่ความรู้สึกของ Roland ก็คือผมรู้สึกมีความ ที่มันเสียงผมจะให้ชนะในเรื่องของเสียง synth
ความ Roland เนี่ยความที่เขามีซอสเสียงที่แบบเสียงเขามันไว้ใจได้อะถ้า Roland นะ
มันคือเป็นเรื่องของเสียง synth เลยส่วนเรื่องอื่นเนี่ยเปียโนมันแล้วแต่โทนใครชอบใช่ไหมครับ string ก็แล้วแต่แต่เสียง synth เนี่ยผมก็ต้องบอกตรงว่าผมชอบของ Roland มากกว่า
โอ้โหระพีถือว่ากินกันยากกินกันยากคือมันเป็นอย่างนี้ครับคือว่าอันเนี้ยมันเป็นส่วนตัวของระพีถ้าส่วนตัวผมคะแนนผมอาจจะไม่เหมือนกันคะแนนผมอาจจะให้ไม่เหมือนกันระพีหรอกแต่ว่าในคะแนนตรงเนี้ยอยากจะบอกให้เพื่อนๆได้รู้ว่าถ้าเอามาเทียบกันในความคิดของคนคนนึงเนี่ยมันอาจจะเป็นลักษณะแบบนี้นะเพื่อนๆเนี่ยลองเอาคะแนนตรงเนี้ยแล้วลองไปลองดูครับแล้วลองดูว่ามันเหมือนกับที่เพื่อนๆคิดไหมบางทีเพื่อนๆอาจผมระพีให้7เพื่อนๆอาจจะให้8ก็ได้เพราะความชอบของเสียงบางทีไม่เหมือนกันผมเคยคุยบางคนชอบ Roland มากไม่ชอบ Korg เลยบางคนชอบเสียง Korg มากไม่เลือกเล่น Roland ก็มีมาแล้วแต่คนนะแล้วแต่คนนะทีนี้ถ้าเป็นอย่างเงี้ย Korg Kross 2เหมาะกับใคร
โอ้เหมาะกับใครก็เหมาะกับคนที่ซนแล้วกันอยากลองอะไรเล่นอะไรนู่นผสมเสียงนั้นผสมเสียงนี้แล้วก็เอาเสียงนั้นเสียงนี้มา merge กันมีการใส่เอฟเฟกต์มีการอยากลองทำเพลงในคีย์บอร์ดตัวเดียวอยากจะทำอะไรให้จบภายในตัวเดียวอยากจะลองต่อคอมต่ออะไรอยากเป็นคนซนอะอยากทำอะไรหลายอย่าง
และ Roland ล่ะ XPS-10
ก็ตรงข้ามเลยครับเหมาะกับคนที่เรียบง่ายอยากได้อะไรง่ายๆอยากเล่นเลยไม่ต้องเข้าใจยากเพราะว่าพูดตรงๆว่าถ้าเกิด2ตัวเนี้ยซื้อไปวันนี้สมมติซื้อไปเย็นนี้แล้วต้องออกไปเล่นเลยอันนี้ Roland ได้เปรียบจริงๆเพราะมันง่ายปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บคุณอยาก
ความง่าย มันไปเลย
split คุณกดปุ่มเดียวอยากให้มันผสมกันคุณกดปุ่มเดียวง่ายคุณอยากเพิ่มเสียงคุณกันคือมันก็ดีกว่ากันตรงนี้นี่เป็นที่ Roland ได้เปรียบแต่เขาก็ได้เปรียบตรงที่ว่าถ้ามีเวลาเซต
ก็จะเหนือกว่าจะชัดเจน
ถ้าสมมติซื้อไปเนี่ยเดือนหน้าไปเล่นเดือนนี้ไม่ต้องเล่นเดือนหน้าค่อยออกไปเล่นโอ้โหก็จะได้เปรียบเลย
ใช่
แต่ Roland นี่มีความกระเฮี้ยนกระหือรือที่จะต้องออกไปเล่นแล้วใช่ความชอบ
เอาง่ายๆผมสรุปสั้นๆเลยครับว่า Korg Kross 2เนี่ยเหมาะกับคนที่ ด้วยความที่มันเป็น Synthesizer ตัวเริ่มต้นถูกไหม Synthesizer เริ่มต้นเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย Korg Kross 2เนี่ยเป็นตัวเลือกที่ดีของคนที่กำลังที่แบบว่าคุณเล่นเป็นแล้วคุณเล่นเป็นคุณเล่นมาระดับหนึ่งคุณเล่นเก่งแล้วแล้วคุณออกงานอะไรไปนะแต่ Korg Kross 2จะเป็นตัวที่ทำให้คุณเนี่ยมีประสบการณ์ใหม่ในเรื่องของการทำเสียงทำเพลงฟังก์ชันทุกอย่างที่จะนอกเหนือจากการแค่คุณเล่นอันนี้คือ Korg Kross แต่ส่วน XPS-10 ตัวนี้สำหรับคนที่คุณต้องทำงานคุณต้องทำงานวันนี้พรุ่งนี้หรือเดือนนี้ทั้งเดือนเนี่ยคุณจะต้องเล่นตลอด XPS-10 เนี่ยคุณยกไปคุณเล่นได้เลยคุณทำอะไรคุณเล่นได้เลยและการที่หน้าตามันเรียบง่ายเนี่ยมันทำให้การแก้ปัญหาเฉพาะหน้ามันง่ายมันง่ายไปหมดเพราะฉะนั้นมันเหมาะกับการเล่นมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเลือกได้เลยครับคุณอยากเล่นแบบไหนถ้าคุณเป็นสายลุยบู๊งานนะ XPS-10 เหมาะกับคุณที่สุดแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณอยากจะพัฒนาตัวเองอยากจะศึกษาสิ่งใหม่ๆคุณใช้ Korg Kross 2มันจะมีฟังก์ชันให้คุณเนี่ยได้ลองได้ทำได้เล่นได้ศึกษาเกี่ยวกับ Synthesizer มากขึ้นครับประมาณนี้ นะจ๊ะ จบไปจ้าสำหรับ Synthesizer ตัวเริ่มต้นจาก 2 แบรนด์ดัง ก็น่าจะ scope เพื่อนๆได้บ้าง อย่างน้อยๆใครที่กำลังลังเลอยู่ก็น่าจะแบบว่าตัดสินใจได้ไม่มากก็น้อย แต่ถ้าใครยังตัดสินใจไม่ได้ ยังงงกับคะแนนที่เราพีให้ หรือยังอะไรก็ตามมาลองได้ MusicArms ทุกสาขา กดไลค์กด Subscribe ไว้ MusicArms ทุกสาขามาลองกันได้เลยนะจ๊ะ และคลิปหน้าอยากจะให้ผมทำอะไรเกี่ยวกับเปียโนเกี่ยวกับอะไรก็เม้นต์กันมาข้างล่างนี้เม้นต์กันมาได้นะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับผมกับพี่วันนี้ขอตัวลาไปก่อนกราบสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
Music Arms.